ยด้วยอัปเปอร์คัตแกตตัดลิงทันเดอร์ฉีกเสื้อขาดมาไฟฟ้าช็อตแสนโวลต์ทันเดอร์บาร์ยัดมาแล้วกูไม่มี skill หนีแล้วต้องกิ้งออกมาแล้วลดน้ำดำหัวสดชื่น ยิงไงหนึ่งที ลดน้ำดำหัวแล้วหรือยังแล้วแมงแกก้าครับแม่เปิด ulti
ต้นเกมเราสู้มันไม่ได้นะเว้ยพี่
ใส่พิษแช่บ่อวงเวท ยิงไฟเดโฮ ยิงยิงยัดไปโบบาลอนโดนเก็บปิดสกอร์ฟอเรนติโนเข้าปะลำลำต่อไปครับจังหวะนี้แล้วคอนทับชั่นยิงยัดไปหนึ่งที ไม่โดนหมึก
มานามันหมดมานามันหมดเพื่อน
และเรียบร้อยลำไปหนึ่งทีด้วยท่าลำปิดฉากหนึ่งดอกของทางด้านฟอเรนติโนหรือด้านชุนชี
มึงเลิกโมเลย
ก็กิ้งมาชกไป โอ้โหเมเทโป เมตาโพโพสิกมาชกไปหนึ่งทีเกาะเยอะเหรอเกาะเยอะแล้วกูกลัวไปแล้วอัปปิเกอร์โยกหลบไปดี ยิงสวนไปและนี่โดนเลือดน้อยสองตัวลุมไปดีเป็นไงแม่ไม้มวยไทยบวกปืนคู่
อะไรธรรมดา
แต่จังหวะนี้อายาเตะมาชูริเคนทอสยัดหน้าละลายหายเลยกู เย็ดแม่